สวัสดีนะครับ ผมก็ได้ซื้อ เครื่องปริ้นนะครับพกพานะครับมาใช้ ก็ search หาข้อมูลก็มีอยู่ประมาณ สองยี่ห้อนะครับเขาที่เขานิยมกันนะครับ ราคาก็บอกกันราคากันไปก่อนเลยนะครับ ก็เป็นราคาพันต้นๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ย ความต้องการของผมคือ ผมจะ เวลาผมเดินทางนะครับ ก็คือบางทีก็มาส่งของที่กรุงเทพบ้างนะครับ กลับบ้านบ้างคราวนี้ ด้วยลายมือของผมเนี่ยนะครับ ลายมือผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนลายมือผมให้ดู ซึ่ง ลายมือผมแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ น่าอับอายมากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ สงสารคนที่เขาส่งนะครับ กลัวเขาจะอ่านไม่ออกอย่างเงี้ยนี่ลายมือผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ นะครับ นี่คือลายมือผมนะครับ ไอ้ไอ้ลายมือผมนะครับ แบบนี้นะครับมาตัดทิ้งไปก่อนนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการนะครับ เพื่อที่จะเอามาส่งของนะครับ บางครั้งนะครับ ผมไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เดินทางนะครับ แล้วก็มีคนสั่งออเดอร์มา ส่วนมากเนี่ยผมจะส่ง ต้องภายในสองวันนะครับสองวัน ผมต้องส่งให้เขาอะนะครับ ไม่อยากมากกว่านั้น เพราะว่า เอ่อ คือทางสั่งมาโดยตรงก็มีนะครับ สั่งทางเอ่อ Lazada บ้าง Shopee บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ จะบอกว่าไม่กล้าที่จะส่งช้านะครับ เดี๋ยวจะเสียเครดิตบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ด้วยความน่ากลัวของลายมือผมเองเนี่ย ผมก็เลยต้องหาตัวช่วยนะครับ บวกกับนะครับ บางอย่างบางครั้งเนี่ยผมก็มี สินค้านะครับ เป็น pre-order นะครับ หมายความว่าไม่ใช่ขอโทษทีไม่ใช่ pre-order สินค้าตัวอย่างที่ผมแบบอย่างเงี้ยครับ ที่ผมแบบเอามา เพื่อที่จะ ส่งให้ลูกค้าดูส่งให้ร้านค้าเนี่ยได้ลองทดลองชิมทดลอง ทานเพื่อที่จะขอ feedback กลับมา คราวนี้ในการที่เราจะไปตัดสติกเกอร์เนี่ยมันก็ มันก็ต้องเรื่องของการออกแบบนะครับ เรื่องมันมีหลายเรื่องหลาย process ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ง่ายนิดเดียวก็คือ เราก็ทำป้ายติดว่าไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่คือน้ำอะไร นั่นคือน้ำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันก่อนนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยก็สั่งมานะครับจาก ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แล้วก็ เราก็ได้ตัวสินค้ามา ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า พี สอง นะครับ มัน P พี สอง กับ พี หนึ่ง เนี่ยที่ผมเห็นมันมีความแตกต่างกันก็คือความชัดนะครับ ไอ้คำว่าตัว สามร้อย ดี พี ไอ นะครับ นะครับ สามร้อย ดี พี ไอ ตัวนี้นะครับ ผมไม่ต้องทำเอฟเฟกต์มาก นี่มาแล้ว ตึ๊ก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 เนี่ย สามร้อย ดี พี ไอ ตัวนี้นะครับ ถ้าตัว P พี หนึ่ง อ่ะมันจะเป็น สองร้อย นะครับ มันคือไม่ต้องอะไรมากครับ มันเป็นที่ความชัด ผมต้องการชัดมากขึ้น แต่ตัว พี หนึ่ง ก็จะถูกกว่านะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาลองใช้ อ่า ดูในกล่องก่อนดีก็ได้ครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็แกะมาเนี่ย ก็จะได้ตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในกล่องไม่มีอะไรครับ ก็มีคู่มือนะครับ กับตัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็เป็นสายที่เสียบกับเนี่ยครับ เป็นเป็นแจ็คตัวเนี้ยนะครับ ถ้าท่านใดมีมือถืออยู่ก็ใช้ตัวนี้แทนได้เลยครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ผมก็ใช้กับมือถือเอานะครับ ไว้ไว้ชาร์จไฟ ผมดูแล้วมันง่ายกว่านะครับ อันนี้เรื่องในกล่องก็จบไปนะครับ กล่องไม่มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมาดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับ ไอ้แมวดำเนี่ยนะครับ มันจะชื่อเดี๋ยวนะผมให้ดูดาวน์โหลด มันจะชื่อหายไปไหนวะ นี่ครับ paperang นะครับ พอดาวน์โหลดออกมาแล้วนะครับ นี่ให้ดูครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ท่านก็ลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองติดตั้งดูนะครับ อันนี้สำหรับค้าขายออนไลน์ ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะครับ พอดาวน์โหลดออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะ อ่านี่ใส่เอาง่ายๆง่ายอย่างนี้เลยครับ มันก็จะมี อันนี้เมื่อวานนี้ผมได้มาแล้ว พอดีผมมีสินค้าตัวอย่างนะครับ ผมก็เลยรีบเอามาใช้นะครับ ยังไม่ได้รีวิวนะครับ แต่ใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรนะครับ ขึ้นมาก็เขาให้ register ครับ นี่นะครับ ก็ค้นหานะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องมันก็เลยยังไม่เชื่อมนะครับ เขาก็ให้ไป register ก็ไป register นะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ มันก็จะมีทั้งอีเมล ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ผมก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ในการที่จะ register ไปนะครับ อันนี้ข้ามขั้นตอนท่านลองเล่นได้ครับ ไม่ยากครับ เพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ low-tech เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่นได้ท่านก็เล่นได้แน่นอนนะครับ แน่นอน อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกัน ผมก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องก็คือกดตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ เครื่องติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ ตัว นี้วับ โอเคนะครับเขาก็แจ้งว่าเชื่อมต่อแล้ว เพราะว่าผมเชื่อมต่อไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ถ้าท่านยังมันยังไม่เชื่อมต่อท่านก็เชื่อมต่อมันเท่านั้นเองครับพอเปิดเข้ามามันก็จะถามนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องที่ตัวเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเครื่องปริ้นก่อน แล้วก็ มันก็จะมา search หาที่โทรศัพท์พอ search หาที่โทรศัพท์เสร็จปุ๊บมันเจอกันแล้วก็กดเชื่อมต่อก็จบเลยครับ ครั้งเดียวพอครั้งนี้ก็เปิดเครื่องมันก็เชื่อมกันเองแหละนะครับ อย่างงานเมื่อวานที่ผมทำนะครับ เอางี้ครับ ถ้าท่านทำใหม่เลยเนี่ยนะครับ ก็ไป save ตัว จาก ข้อความหรือว่า สิ่งที่เราจะต้องปริ้นเนี่ยที่อย่างที่เราอยากปริ้นนะครับอันนี้ผมลอง เอาเอาเอาที่อยู่ผมแล้วนะครับ ผมก็ search ที่อยู่ผมนะครับ ส่ง ลอกมาปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เทียบได้สมมุติว่าต้องส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ แต่ผม ไม่อยากให้ คนอื่น เพราะเดี๋ยวเขาจะว่าเอา เอาที่อยู่ผมเองเนี่ยนะครับ จะได้ไม่ต้องเบอร์นะครับ เผื่อคนส่งระเบิดมาให้ผม นะครับ เราก็มา copy แล้วก็มาวางนะครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราเขียนเลยนะครับ ผู้รับ แล้วก็เคาะ มีเบอร์โทรศัพท์ผมด้วย อย่าส่งไอ้นั่นมานะครับระเบิดมาให้ผมดิ ผู้ส่ง ผมทำเป็นสินค้าเกษตรแปรรูปด้วยนะครับ นี่ ขอ โฆษณาไปในตัวสวนอิสลา อุ้ย เดี๋ยวนะครับลบใหม่เลยว่ะ มัน ไม่ไม่ใช่ว่าเขาระบบไม่ดีแล้วนะครับบางทีผมว่าไม่รู้เองเลยนะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรไป นะนะครับอันนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ save สักนิด นะครับอ่าบันทึกไว้ก่อนนะครับ กดบันทึกตรงนี้นะครับมันจะมี สามอย่างนี้นะครับปริ้นบันทึกแล้วก็ของเก่าที่เรา save ไว้นะครับ คราวนี้เราลองมาปริ้นดูก่อนอ่ะ ปึ๊บ ขั้นตอนการปริ้นก็คือเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตั้งค่าการพิมพ์อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ อันนี้ผมเอาเข้มเลยนะครับ เอาสำเนาแค่อันเดียว เพราะว่าผมส่งคนเดียวนะครับ แล้วก็พิมพ์ทันที นี่มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ได้ก็ฉีก ชอบมากเลยเพราะว่า ผมไม่ต้องเขียนเอง แต่บอกว่ากระดาษรุ่นนี้ครับ เป็นเดี๋ยวนะครับไอตัวกระดาษที่ที่ใช้ครับ มันเป็นกระดาษ เขาเรียกว่า เป็นกระดาษกาว นะครับเป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ไม่ใช่กระดาษกาวเรียกโบราณไปหน่อย นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับเขาก็จะมีกระดาษมาให้นะครับ กระดาษม้วนธรรมดา แบบนี้นะครับพิมพ์พวกใบเสร็จพวกอะไรเงี้ยครับก็พิมพ์ได้นะครับ แล้วก็ผมซื้อในชุดเนี่ยผมก็เลยซื้อกระดาษกาวมาด้วยนะครับอันนี้ผมซื้อตัวซิลิโคนมาด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใช้ไม่ใช้เพราะว่าเวลาที่เราเปิดปิดเปลี่ยนกระดาษกาวมันก็ใช้เวลานะครับ กระดาษกาวก็จะเป็นม้วนๆแบบนี้ นี่ นะครับนี่เป็นม้วนแบบนี้ นะกระดาษเป็นม้วน อันนี้มันมันเป็นสามม้วนต่อกันนะครับก็หักได้ครับ หักก็ใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับ หักใหม่อ่ะนี่นะครับ หักก็ใช้ได้โอเคนะครับเรามาดูวิธีใส่กระดาษกันก่อนนะครับแหมลืมเมื่อกี้ข้ามไปได้นะครับ วิธีใส่กระดาษเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ วิธีใส่กระดาษก็คือ เรา เนี่ยนะครับ ดันเครื่องมันลงมานิดนึงนะครับ ดันเครื่องลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ แกะนะครับแงะเลยครับ งืบ นะครับ แล้วก็เอากระดาษนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คราวนี้วิธีการใส่กระดาษนะครับซึ่งผมก็ดูเข้ามาหลายที่นะครับ วิธีการใส่กระดาษก็คือ หงายกระดาษขึ้นนี้ครับหงายกระดาษขึ้น แล้วที่มันเป็นม้วนๆมาเนี่ยนะครับเราก็หงายกระดาษขึ้น แล้วเราก็ใส่มันลงไปนะครับใส่มันลงไปให้มันพอดี นะครับ ปึ๊บพอดีใส่เสร็จแล้วก็ปิด เพราะว่าทีแรกผมก็งงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับแล้วก็เปิดเครื่อง ไม่ติดละ อ่ะนี่นะครับ วิธีการใส่กระดาษนะครับ อันนี้ผมก็ ผมก็ทีแรกก็งงๆอยู่นะครับ ก็วิธีใส่กระดาษก็วิธีการนะครับส่งของได้นะครับ กันน้ำหรือเปล่าล่ะครับ ฮะ อันนี้พูดเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไลฟ์สดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมานะครับ ลองนี่นะครับ ผมเอาน้ำมาแล้วนะครับ ลองใส่ดูเลยนะครับ ว่ามันกันน้ำไหม เพราะว่าจริงๆมันเป็นคำถามที่ ทุกคนอยากรู้ ผมก็อยากรู้ก่อนซื้อนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาตอบนะครับ ก็เนี่ยครับ เขาบอกว่าสติกเกอร์มันจะเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะครับ มันก็มี ดำๆนะครับ ดูนะครับดำๆหลุดมาบ้างนะครับ แต่นี่นี่คือความตั้งใจนะครับ แต่ถ้าโดนมันผ่าน ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็มีลอกครับลอกนะครับ ถ้านี่อันนี้มันตั้งใจมันก็ลอกครับนะแต่ถามว่าถ้าไม่ได้ไปทำอย่างนี้กับมันเนี่ย ไปถึงลูกค้าภายในวันสองวันเนี่ย ผมว่าก็ไม่น่าจะเจอปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เพิ่มมาโดนน้ำแล้วนะครับ สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์เขาบอกว่าเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะก็ลองมาให้ดูอันที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยหน้ากระดาษขึ้นก็ใส่นะครับ เดี๋ยวก็ปริ้นได้นะครับ กระดาษแบบนี้นะครับ อ่าเป็นกระดาษสติกเกอร์นะครับ แต่มันจะคือผมว่ายังอาจจะเชิงฉีกไม่ค่อยเก่ง มันก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับ มันก็ยังเลยไม่ค่อยไม่ค่อยดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขามีกระดาษสติกเกอร์ที่มีขอบนะครับ ราคามันจะสูงกว่าตัวนี้นิดนึง นะครับ แต่ผมคิดว่าเขาทำมาเพื่อมาแก้ไขตัวนี้จริงๆ คือ กระดาษสติกเกอร์แอบแกะยากนิดนึงนะครับ ผมเมื่อวานนี้ลองฉีกดูแล้วนะครับ ก็แอบแกะยากนิดนึงหรือผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญก็ไม่รู้นะนะครับ แล้วก็เอาเราก็เอามาติดกับ ตัว สินค้านะครับ ที่เราจะส่งนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ลองติดดูนะครับ ก็กล่องกล่องเขาเลยเนี่ยนะครับ ติดกล่องกล่องขนาดนี้นะครับ นะครับ ทีแรกผมนึกว่ากระดาษมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ความรู้สึกผม แต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ได้นะครับ เวลาที่เราติดกับ ถ้าเป็นกล่องใหญ่หน่อยมันก็จะดูเล็กแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้ามันกล่องเล็กๆไม่ไม่เล็กไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเนี่ยก็ติดง่ายครับติดเลย ครับ อันนี้ก็จบเลยนะครับ เรียบร้อยเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเป็น ที่ที่เราจะทำเป็นตัว demo นะครับ ตัวสินค้าตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าผมจะมาไว้ที่โอ มา เนี่ยนะครับ ขวด น้ำตาลสดของผมนะครับ ผมก็เข้ามาที่นี่นะครับ เมื่อวานผมทำไปเรียบร้อยอย่างที่ว่าครับ พอเปิดปุ๊บมันก็เชื่อมต่อเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะเดี๋ยวขอจัดองค์ประกอบนะ นะครับ ตั้งไว้ ให้เห็นเลยว่า เดี๋ยวมันจะปริ้นให้ดูนะครับ แล้วผมก็มาที่ไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงที่ มันจะมีสามอันนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมเซฟไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเซฟไว้แล้ว ผมมาเปิดนะครับ น้ำตาลสดนะครับ นี่นะครับ มันก็สามารถที่จะทำตัวหนาตัวใหญ่ตัวบางได้นะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองทำตัวหนาให้ดูนะครับ ก็ เลือกนะครับ เลือกนะครับ เลือกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวหนาเราก็มากดข้างล่างเนี่ยครับ นี่ครับนะตัวมันก็จะหนาขึ้นเห็นไหมครับ ขยายได้ไหมได้ครับ ขยายก็ได้นะครับ เลือก โอ้ย คำว่า ไอ ดี line นะครับ ขยายก็มากดที่ตัว A A เล็ก A ใหญ่เนี่ยครับ แล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมาว่าจะให้เราเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับ รูปแบบอักษรไงก็ขยายมาอ่านะครับ มันก็จะขยายได้นะครับ เดี๋ยวเราผมลองปริ้นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมสั่งปริ้นเลยนะครับ พิมพ์ทันทีตึ๊บอ่า พิมพ์ อ่า เรียบร้อยนะครับ นะครับ พิมพ์เสร็จนะครับ เราก็แกะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง มันจะแกะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแต่ผมสั่งกระดาษไอ้นี่มานะ ไอ้ที่มีขอบข้างนะครับ มันได้แกะง่ายๆนะครับ นี่ผมแกะเรียบร้อยนะครับ แกะมาเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็จะได้นี่อ้าวกลับหัวซะงั้นนะครับ เราก็มาติดกับ Product ของเราที่เราจะไป เป็นสินค้าตัวอย่างให้ลูกค้าเทสนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ตัวสินค้าตัวอย่างแล้วนะครับ หรือเราอาจจะพิมพ์ว่า ตัวอย่างทดลองชิมอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็พิมพ์ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ มันก็ได้ดังใจที่เราคิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คงท่านบางท่านก็อาจจะรู้ว่าอยากปริ้นรูปได้ไหมนะครับ อันนี้ผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอะนะครับ ถ้าก็ถามว่าบันทึกข้อความฉบับร่างนี้ไหม ถ้าเราทำแล้วนะครับ เราไม่อยากแก้ไข เราก็ไม่ต้องบันทึกซ้ำนะครับ ผมไม่บันทึกเพราะว่าผมตะกี้นี้ขยายเปลี่ยนแปลงไป ผมก็ไม่ไม่บันทึก ถ้าไม่บันทึกเสร็จปุ๊บกลับเข้ามาดูใหม่ นะครับ อันเดิมนะครับ มันก็จะมาเหมือนค่าเริ่มต้นที่เราบันทึกไว้นะครับ ถ้าไม่ต้องการแก้ไขมันก็ไม่ต้องบันทึกมันก็เท่านี้ครับก็กดไม่บันทึกนะครับ อันนี้เคอรี่นะครับทำได้แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็ รูปภาพนะครับ รูปภาพนี้นะครับ ผมก็อ่ะลองปริ้นรูปก่อนให้ดูหนึ่งรูปก่อนแล้วกันนะครับ เอารูปผมนี่แหละนะครับ ไปเที่ยวที่ นานๆจะได้ไปเที่ยวสักทีนะครับ รูปนี้ อ่า เกิดอะไรขึ้น เครื่องผมแห้งเหรอวะ อ่าได้รูปมาแล้วนะครับ อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ พอได้รูปมาเสร็จปุ๊บนะครับ ครอป แต่งไหมนะครับ แต่งได้แสงได้สีได้แสงได้อะไรนะครับ อ่า แล้วทำให้เป็นขาวดำครับ เพราะว่าออกมามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันภาพมันค่อนข้างชัดมากนะครับ ก็เอารูปนี้รูปเดียวเลยนะครับ อ่าลองปริ้นรูปดูปึ๊บ โอ เคเอาลองดูนะ นี่ผมพิมพ์รูป ที่ผมไปเที่ยวมานะครับ เนี่ยโอเค เสร็จ เร็วครับเร็ว ชอบมากเลย เอามาใช้หนุกดี นี่นะครับตอนผมแกะเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใช้นะครับ รูปที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เทียบกับ ตัวที่เป็นสี อย่างนี้นะครับ กับ ภาพที่ได้มานะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับผมก็โอเคนะ ถ้าเป็นลายเส้นมันก็สวยนะครับ นี่ก็จบไปหนึ่งเรื่องแต่ว่าจริงๆอ่ะไอตัวรูปเนี่ยผมอ่ะ จะเอามาทำเป็น คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ คือผมจะทำอ่าเขาเรียกว่า คือจะให้เข้ามาที่ไลน์กลุ่มนะครับที่เราเป็นไลน์ account ครับหรือว่า ที่จริงใจผมเนี่ยจะทำเป็น วิดีโอนะครับลง YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็ จะบอกว่า น้ำตาลตัวเสียนะครับที่ผมทำเนี่ย มาจากไหนนะครับวิธีการทำเป็นยังไงนะครับลงใน YouTube ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็แปลงเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ขึ้นมาเพื่อแปลงเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะใส่นะครับ ข้อมูลลงไปนะครับว่า ให้สแกนเพื่อที่จะให้ดูว่ามันมาจากไหนนะครับวิธีการทำแบบไหนเพราะว่าของผมเนี่ยเน้นปลอดสารนะครับแล้วก็เน้นเกษตรอินทรีย์นะครับ ถ้าคนที่เขาทานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า เออสินค้าตัวนี้ที่เขากินเนี่ยมันมาจาก มันมาจากขั้นตอนยังไงผมก็ปริ้นนะครับปริ้น คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับปริ้น คิว อาร์ code ตัวนี้ อ่า พอปริ้นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปต้องไปดูว่ามันปรับขนาดยังไงนะครับก็น่าจะปรับได้อยู่นะครับ แล้วก็ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้เป็นเป็นความตั้งใจที่ผมซื้อตัวนี้มานะครับ พอปริ้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ แปะไว้ที่ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ มันขึ้นให้มันแกะยาก นิดนึงนะครับ นะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองไปลองเล่นไปปรับขนุ่งขนาดดูนะครับ เราก็มาติดกับสินค้าของเรา นะครับ ติดกับสินค้าของเราเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยสแกนนะครับว่า สินค้านี้นะครับ มาจากที่ไหนนะครับ ขั้นตอนการผลิตยังไง ปลอดสารยังไง อินทรีย์ยังไงนะครับ คือให้ลูกค้าทานแล้วมีความรู้สึกว่า เออปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนการผลิตให้ดูนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำนะครับ อันนี้ คิว อาร์ code เงี้ยพอเราไปจ้างเขาปริ้นเนี่ย มันก็ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาหลายเรื่องหลายราว ถ้าปริ้นงี้เสร็จก็จบเลยนะครับ แล้วมันก็กันน้ำได้อย่างที่ผมทำให้ดูระดับหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะมีจางบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าของพวกนี้เราของพวกนี้เราขายเร็วอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองสแกนดูนะครับ ผมจะลองสแกน คิว อาร์ code ที่ผมติดนั่นไปแล้วเมื่อกี้นี้ดูนะครับ ว่ามันจะติดไหม ติดไม่ว่า อ่า สวยละโกล อือฮึ อ่าติดนะครับเนี่ย อ่า ให้มันห่างนิดนึงครับ คือคือที่ที่ติดไม่ติดเนี่ย มันอยู่ที่ ตัวที่เราติดติดตั้งตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ขวดผมมันโค้งใช่ไหม เวลาที่นั่นสแกน คิว อาร์ code มันมันไม่เห็นไม่ครบ มันก็จะไม่ติด นะครับ แต่ถ้าเราทำดวงเล็กนิดนึงนะครับ ให้นั่นมันก็เนี่ยครับ มันก็ติดนะครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ Safari นะครับ อันนี้เป็น คิว อาร์ code ไลน์ แอดผมนะครับ ก็เนี่ยแอดไลน์ได้เลยนะครับ ก็ ผมว่า ด้วย ค่าใช้จ่ายประมาณนี้นะครับ ผมว่า มันก็สามารถทำอะไรได้เยอะนะครับ เราก็ apply ทำนู่นทำนี่ได้เยอะพอสมควรนะครับ ในสิ่งที่ทำนี้ก็เราก็สามารถที่จะหาเงินได้นะครับ แล้วก็ไวบางทีเราไม่ต้อง เอ่อเสียขั้นเสียเวลาเสียขั้นตอน ในการที่จะทำอันนี้ก็ทำวิดีโอปุ๊บทำ คิว อาร์ code แปะได้เลยนะครับ อันนี้สินค้าตัวอย่างเราก็พิมพ์สินพิมพ์เป็นสินค้าตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็ แปะให้ลูกค้าแปะให้ลูกค้าไปได้เลย โดยที่เรา ยังไม่ต้องทำสติกเกอร์ที่มันสวยงามหรือมันมันดูดีที่เป็นไอ้นี่นะครับ เพราะว่าบางทีเป็นเป็นสินค้าตัวอย่างสินค้าทดลองเนี้ยมันก็ทำแบบนี้ได้เลย ก็สรุปแล้วนะครับก็คือตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์สำหรับ การทำงานนะครับ อย่างผมผมทำก็คือเอาส่งของออนไลน์ ขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็ทำสินค้าผลิตสินค้าตัวใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมก็ว่ามันก็ตอบโจทย์ผมพอสมควรนะครับ อันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวตัว paperang นะครับ เครื่องปริ้นพกพานะครับ ไว้สำหรับเท่านี้นะครับ นี่คือผมซื้อมาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ ทดสอบจริงนะครับ ก็ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ อะไรที่พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนใช้งานนะครับ ไม่ได้เป็น expert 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 ไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญนะครับ แค่คนใช้งานซื้อมาเพื่อที่จะ ทำให้งานมันเร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ